อาชีพที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงหนึ่งในอาชีพที่ได้เงินเดือนสูงที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าปลายทางของสายอาชีพนี้ครับ จะได้เงินเดือนสูงถึงหลักล้านบาทเลยครับ แล้วอาชีพนี้เนี่ยทำงาน 3 อย่างครับ อย่างแรกคือการกำกับดูแลกิจการครับ สมมุติเราเป็นที่ปรึกษาทางด้านความเสี่ยงของธนาคารใช่ไหมครับ เราก็จะเข้าไปดูครับว่าธนาคารเนี่ยมีผู้นำที่ดีไหมนะครับ ซึ่งผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายครับให้ชัดเจน และมีคุณค่านะครับ องค์กรถึงจะเดินหน้าไปได้นะครับ และเราจะเข้าไปดูครับว่าองค์กรเนี้ยมีกระบวนการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งทุกกระบวนการหรือข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจเนี่ยจะต้องโปร่งใสนะครับ และน่าเชื่อถือและมีความสม่ำเสมอนะครับ และเราจะเข้าไปดูครับว่าคนในธนาคารจะต้องมีความรับผิดและรับชอบในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะครับ และสุดท้ายจะเป็นเรื่องจรรยาบรรณของคนในองค์กรนะครับ และเรื่องที่สองครับ เราจะเข้าไปดูเรื่องการบริหารความเสี่ยงของธนาคารนะครับ เช่นถ้าแอปของธนาคารเนี่ยเกิดล่มขึ้นมาครับ ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องความต่อเนื่องของธุรกิจใช่ไหมครับ หรืออาจจะมีความเสี่ยงครับที่ธนาคารจะเจ๊งครับ เพราะพวกแอปโซเชียลมีเดียครับมาปล่อยกู้คนทั่วไปเนี่ยในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าธนาคารมากๆนะครับ หรือธนาคารอาจจะมีความเสี่ยงครับที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะหันไปใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับแทนเงินสดนะครับ เพราะความเสี่ยงพวกนี้มันอาจจะทำให้ธุรกิจของธนาคารเนี่ยพังครืนลงมาได้เลยนะครับ และข้อสุดท้ายครับเราจะให้คำปรึกษาครับว่าธนาคารเนี่ยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาชีพเนี้ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า GRC Consultant นะครับ แล้วเขามักจะรับคนจบบัญชีครับหรือจบบัญชีคอมพิวเตอร์ครับหรือว่า AIS หรือ MIS ด้วยนะครับหรือคนจบ IT หรือคณะบริหารหรือคณะเศรษฐศาสตร์ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนให้มากถึง 30,000 บาทบวกลบเลยนะครับในบริษัท Big 4 นะครับ